สวัสดีค่ะก็มาพบกับช่องพี่อ๋อรัชนีนะคะ เมนูที่4วันนี้นะของหน่อไม้ก็จะเป็นแกงหน่อไม้ใส่หมู3ชั้นค่ะ ไม่มีหมู3ชั้นกินไม่ได้ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนและวิธีการ กิน <laughs> กันเลยจ้ะทำใบย่านางก่อนเลยค่ะพี่น้องใบย่านางใบย่านาง โอ้ย โอ้ยลืมสะเด็ดน้ำ ใบย่านางแล้วก็ใส่ ข้าวสารแช่ลงไป ไม่ใช่ข้าวสารเสก นี่ค่ะ ตำใบย่านางเสร็จแล้วนะคะ ก็ผสมน้ำลงไปจากคั้นใบย่านาง
ไม่ค่อยเขียวของแม่บ้านมาหอมไม่เขียว
อ่ะอันนี้คั้นน้ำใบย่านางเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็ตั้งไฟค่ะเอาพอประมาณนะใครชอบขนาดไหนก็ขนาดนั้นนะคะ น้ำใบย่านางเดือดแล้วนะคะ น้ำใบย่านางร้อนแล้วเดือดแล้วก็ใส่พริกแกงลงไปจ้ะ
บ้านมีหนึ่งหลังสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องครัว
ปรุงเครื่องนะคะ ก็ตามสูตรนะคะซีอิ๊วขาว รสดีผงชูรสใส่ลงไปอะไรมันสิอร่อย
คงจะอร่อยเพราะว่า
จ้ะใส่หมู3ชั้น แกงฉันต้องเน้นหมูค่ะเน้นกับเยอะๆ
รอให้มันเดือดแล้วก็ชิมรสเนาะแล้วก็ใส่หน่อไม้ใส่หน่อไม้ก่อนใส่หน่อไม้ก่อนนะคะใส่หน่อไม้
หน่อไม้จะหน่อไม้ ใส่ลงไป โอ้ย ใส่หมดเลยเดี๋ยวก็หามาห่อหมกใหม่ แกงหน่อไม้ฉันเดือดแล้วค่ะ นะคะเดือดแล้วก็ใส่ จะมีผักชะอมกับยอดฟักทองค่ะลืมซื้อเห็ดมา สองอย่างแค่นี้เอง
ออกไปข้างนอกเรื่อย บ้านป้านี่ข้างนอก เราป้านี่เรื่อยป้านี่จะหลงแล้ว
เขาอิ่มกันแล้วกับข้าวที่ยังไม่เสร็จเลย <laughs> ยังไม่เสร็จเลย อ่ะ ไอชะอมกับ อะไรนะกับฟักทองยอดฟักทองเริ่มสุกแล้วเราก็ใส่ ใบแมงลักก็จบแล้วค่ะอร่อยแล้วอร่อยแล้วชิมแล้วหมูก็โอเคค่ะเปื่อยใช้ได้ ใส่แมงนองแมงลักแมงลัก นะคะจบค่ะพร้อมกินค่ะ
ยอด
อันนี้อ๋อกินข้าวด้วยค่ะ โต๊ะมันนั่งไม่ได้สองคน แคบมุมใดมุมหนึ่ง วันนี้เราจะกินข้าวอ๋อเดี๋ยวกลับกล้องหน้าดีกว่าอ๋อแสดงว่านี่ มันต่ำมัน
อิ่มยังลง
ใครจะกินข้าวได้เยอะนะกินข้าวค่ะกินข้าว หอมใบ แมงลัก แกงหน่อไม้แกงหน่อไม้ โอ้ยถึงแปรงฟัน หมูไม่ค่อยเปื่อย
เนี่ยนางน้อยไปเลยเนาะ
นี่เหรอ
ไม่หวาน
ปล่อยมันเดือดตอนไม่ถ่ายคลิปลุงพล <laughs> เดือดพวกมันเลย เลยผืนมันเลย ปิดไปเลยอย่าลืมใส่ยาง
ยานผมว่าแล้ว
อืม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 
หลุดเลย
คืออะไรคืออะไร
ดีนะพี่เอานี่ออกทัน
มือนี่มันถือโทรศัพท์ไว้เนาะ
ทำไมมันง่ายจัง โอ้เหรอ เดี๋ยวเฝ้าเรื่องมันเลยแย่
ติดแล้วมันนี่
เอาเส้นมาเซ็ต
เอ้า น้ำพุง
กันฟ้า
มัน
ฟ้าละ เอาเส้นมันก็เซ็ต
เฮ็ดเป็นยังวะ มันไม่ได้เชื่อมเนาะ
ฝาเซ็ตก็เทพื้น เทพื้นเทฝานี่ออกไปนะ
บ่เอานิ้วไปกั้นก่อน
แต่ทางการฝาเซ็ตมันก็ไม่เป็นไรนะมันก็เข้ามา
กันฝาแล้วมันก็จะพื้น
วางงานเดี๋ยวที่ลบได้คือ
ดูหน้างาน
เทพื้นก่อนถึงกันฝา
ฝามันลงไปข้างล่างมันเทพื้นมันจะมาคุยกันไม่ได้
อัปเดตด้านในเลย
ครับผมรบเลย
อ๋อฉันไม่ใส่หมูชูรสเลยเนี่ย
อืม
จะใส่ไหมจะใส่ไหม
แต่ว่าอร่อยอยู่ดี
แล้วตรงหมูสามชั้นนี่แหละค่ะ
อืม
โอเคเอาเรื่องนั้นออก
หมื่น
สว่างหมด
นั่นนะ ถ้าจะเปิดออกฉันก็จะได้ ฉันเพิ่มแสงมันก็เลยนะจ๊ะ <laughs> ข้าวกินข้าวพี่
จ้าขอบคุณค่ะ
เกลือกวด โอ้รอด
อะไรปืนอะไรอันเถอะ
เอาไปข้างนอกกันมาก่อน หมดเด้อพี่น้องหมด อ๋ออิ่มแล้ว
ครับฝากด้วยนะครับฝากด้วยนะครับ ฝากด้วยนะครับ ฝากช่องครับฝากช่องด้วย
ทำไมไม่ได้กวดต่อ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ขอจบก่อนนะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะบ๊ายบาย